มาเจอกันต่อนะครับผมกับเกม Lost in Play นะครับต่อจากครั้งก่อนนะครับที่เราเล่น หมีวิ่งไล่เรานะครับผมจนมาถึงในป่า จะเป็นอย่างไรต่อไปมาครับ ไปต่อเลย
Krutotzik.
นกฮูกเหรอ ต้องการแว่นเหรอ แว่น
Shloni gubi reki.
ยางไม้หนู นี่คืออะไรอ่ะ ฮึบ ต้องหาอะไรตัดสินะแต่ว่ายัง ยัง
Shloni gubi reki.
โอเค ต้องหาอะไรตัดสินะ ยาง อัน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 นี้ เข้าใจมุกไหม
Shloni gubi reki.
อันนี้มุก อยากจะหาอะไรตัดแล้วแต่ยังก่อนยางก่อนยางก่อน โอเคช่างมันไปไปไปแก้ปริศนาต่อดีกว่า <laughs> หุย ดาบเอ็กคาลิเบอร์
Ooh.
เราจะช่วยในการ จัดการหมาง
Ooh.
อู้ ได้ถ้วยเหรอถ้วยเอามาทำอะไร แก้ปริศนาครับ อันนี้เอาหมวกไม่ได้
Praktiko.
สวัสดีครับ ฉันอยากจะได้หมวกนะ เออเออเออผมลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดู อันนี้ก่อน
Riko fakashishe.
สวัสดีครับให้ช่วยอะไรผมเนี่ย ฉันอยากจะกินมัน เออเอ๊ะงั้นลองคนนี้สิ
Hey.
คุณครับ
Kara swish swish.
อู้ดาบนั้นเท่มากเลย มันเอาออกไม่ได้มันต้องใช้แรงเยอะ เอ๊ะแต่ว่า เขาก็ติดธุระกันอยู่หมดเลยอ่ะ อันนี้ อันนี้คืออะไร มีอะไรข้างใน
Oshafiseteki.
ผมมีอะไรอยู่นะ
Oshafiseteki.
ผมไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ชาม ถ้าเอาชาม ไปให้เอาไม่ได้ต้องแกะสินะ ไม่ได้ ลองเดินดูตรงอื่นก่อน อืม ค่อยเอาของได้ไหม
He.
ได้แล้วมีดนะ
Ha.
ได้มีดหนึ่งแล้ว
Ma.
เอามาเก็บยางไม้ใช่ป่ะ
Weni kolimahe.
<laughs> แล้วถ้าผมแอบย่องเข้าไปอะได้ป่ะอีกทีได้ไหมอีกทีได้ไหมเนี่ยมันหล่นอยู่ตรงนี้แล้วอะ ค่อยๆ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 หยิบไปหยิบไปหยิบไป
Ooh.
เออได้แล้วได้แล้วไปจักกันละ ขอขอเข้าไปได้ไหมอะถ้าหากว่า เข้าไปแอบหยิบตรงเนี้ย ได้ไหมอะ เอ๊ะ มาไล่กัน มีดอันนี้เอาไปทำ อะไรได้
Koprubicik terara potoilem.
อือเดี๋ยวโดนหมางจัดการ เอาไอ แมวมันทำอะไรเดี๋ยวดูกันเลย แมวมันมาดูอันเนี้ย เจ้าแมวน้อยปาได้ไหม ถ้าอันนี้ปาด ฮึบ โอ้ แล้วก็ เอาอันนี้ลอง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ติดไม่ติดกดผิด ฮึบ สอง เป็นน้ำหวาน แล้วเอาไปล่อน้ำ แมลง ให้แมลงมาเกาะ ฟืบแล้วเจ้าแมวก็จะออกมา สวัสดีมินอ้าวอ้าวอ้าวลอยไปเลย ขอขอเข้าไปหน่อย เอาขอแว่นหยิบแว่นหยิบแว่นเฮ้ยได้แล้วไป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  ได้แว่นแล้วครับคุณลูก แว่น ฮึบ ฮะจุ๊บ เอ๊ะอ่านออกแล้ว อ่านออกแล้วช่วยช่วยช่วยหยิบอันนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม อ้าว
Mm.
อู้ เอาเนี้ยถ้าได้นี้ไปเปิดกระป๋อง
Mm.
ฮึบ เอาไปทำอะไรได้เอาขว้างได้ไหมเฮ้ย ฮึบ อีกนิดเดียว อื
Pošafeseteki.
ม มันใช้ ถ้าเอาไปจิ้มยางให้มันเหนียวแล้วก็อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ จินตนาการไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวไปขันนี่ปะ เอาไปช่วยนี่ก่อนอะอีกนิดเดียวจะถึงแล้วอ่ะผมให้ ผมช่วยหยิบนี่ไงได้แล้ว
Ah.
ขอบใจมากเนาะอ่ะใช่ใช่เสียงพางนี้ไปเลย งั้น ยังไม่ได้อืม หรือ คุณคุณคุณไปต่อตัวกับผมได้ไหม
Oshifiseteki.
ต่อตัวตรงนู้นน่ะ เนี่ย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 เอ้ยได้หรอ เย่ ข้างบนข้างบนเนี่ยเนี่ยผมเอาไม่ถึง
Mawe.
มาเว้ยขึ้นมาหน่อย อืม
Oshifiseteki.
อีกนิดเดียวเองอ่ะ ไม่อยากไปเลย เงียบเงียบไว้เงียบเงียบ อันนี้อันนี้นิดเดียวได้ป่ะนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร ไม่ได้อ่ะอันนี้ยังไงก็ไม่ได้ เฮ้ย
Ah.
หรือว่า หรือเร็ว เราต้องเข้าไปก่อนพร้อมคุณกบแล้วก็ เดี๋ยวเราผมจะเข้าไปข้างใน ไม่ใช่
Koprobicik terara potoilem.
ครับผม ไอ้หนูน้องน้องเข้าไปข้างในก่อน
Koprobicik terara potoilem.
น้องเข้าไปข้างในก่อน เออแล้วคุณกบ เร็วเร็ว เร็ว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  เฮ้ย อย่าขโมยไปสิขอนะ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 ขอนะครับ
Oche ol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 a.
อือ โอ้โห คือให้ไปลุกอืม มาแล้วถนัดด้วยดิ ถนัดด้วยดิ ดักแล้วนะ อุ้ยโดนกินด้วยดิ <laughs> เอาได้ดิกินมาเปล่านี่ โดนแล้ว มาดิ มาดิ มาเลย เนี่ยเอาตัวนี้แหละไล่ โดนแล้วดิ อันนี้ขึ้นไม่ได้ครับ กินได้ไหมเอาไม่ได้แล้วทำไง คือเขาห้ามข้ามไปนี่ ผมต้องล่อกินเหรอ ถ้าผมต้องล่อ ผมพลาดแล้วถ้าผม ไม่ โอ้ย เฮ้ยผมต้องเล่นยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกทีดิ ถ้าเขาเดินเข้านี่แพ้ ผมต้องล้อมเขาไม่ให้เขาเดินจนหมดตาเดิน ล้อม อย่าให้พลาด อันนี้เดินไม่ได้ท่านี้มานี่เดินถอยหลังได้อย่างเดียว อันนี้มานี่บีบ บีบ ตันแล้วไอ้น้อง ตันแล้ว ย่า ย่า วิอย่าโมโหอย่าโมโหเยี่ยมกูด ซ่อนซ่อนซ่อนโอ้โหปวดหัวแล้วต้องมาระทึกต่อซ่อนเข้าไปข้างในจะไปจิ้มก้นทำไม ไปจิ้มก้นใจ ยินไม่อยู่เลย ไปจิ้มก้นใจเลย ได้แล้ววะเนี่ยไม่รู้ โอ้เออไม่ได้ใช้ตรงนี้เอ้าเดี๋ยวใจเย็น
Rukišloni gepi.
สติ รวบรวม รวบรวมสติ ไป ไป นี่ใช้ตรงนี้แน่ๆปึ๊บ ให้จ้ะ เออ ดึงคันโยกแล้วเกิดอะไรขึ้น อู้ ถ้าผมเป็นคนกดคุณ ไปนี่ให้ผมได้ไหมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปกดให้ผมได้ไหมครับ หรือหรือหรือผมคุณกดคันโยกแล้วเดี๋ยวผม อ่าใช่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 
Oisha.
นักกบนักกบยืนก่อนนะ เดี๋ยวผมจะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอเชิญมนุษย์ โลกในการพบกับการขึ้นไปสู่ดวงจันทร์ หนึ่ง สอง สาม โอเค เย้ เออ เอาผมต้องเดินไปสินะ ต้องเดินไปรับต้องเดินไปรับ เย้ ขอบคุณครับ และเราก็ นี่ อ่ะ ได้กินแล้ว ได้กินแล้วมาครับเดี๋ยวผมแกะให้
Rikofakoshishe.
ไหนลองดูซิว่าจะแกะได้ไหมภาคตรงไหมเนี่ย
Mm. Ha.
อืม
Hey, shosho bzbritibi.
ต้องคลิกด้วย
Ha ha.
เออ แล้วคือ แล้วคือหน้าบึ้งเลยโอ้เยี่ยมก็เยี่ยม ได้แล้ว เราต้องใช้ดาบในการ มาครับ วินาทีต่อจากนี้ มันคือวินาทีแห่งประวัติศาสตร์ ที่เรา จะดึงดาบในตำนานออกมา ดาบเอ็กคาลิเบอร์ นี้ เราจะต้องดึง ไม่ใช่แค่คนคนเดียว ในการพิชิต แต่เราใช้ความสามัคคี ความมีพลังของพวกเราทั้งหมด ในการปราบปราม เราจะต้องเออรีบดึงดีกว่า
Male.
มา เราทุกคนและหนึ่ง สอง อีกที อีกที อ้าว และ จะดึงได้เร็วอีกนิดเดียวจะได้แล้วคิกจะเดียว
Haha.
อ้า ตึ๊ดดู ภูมิใจภูมิใจมาเลยเจ้าหมาง ทดา พร้อม เฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่คือวิชาที่เราเรียนมา อ่ะอ่ะอ่ะ ทำไมมันจบง่ายจัง พี่กบ พี่กบ พี่กบไม่ช่วยอะไรเหรอ เออ โอ้โหน้ำลายลงไปสาบเดียวพี่กบเดี๋ยว พี่ พี่ อีกทีหนึ่งโอ้โห แกล้งตายแกล้งตายแกล้งตาย นี่ไง ซึ้งๆนะ แล้วดาบโยนไปไหนดาบโยนไปไหน เอ้าไม่ได้มาเก็บดาบด้วย แล้วแล้วเราดึงดาบทำไมนะ เราดึงดาบเพื่อให้เขาเพื่อให้เจ้าหมาง เอาไปละ เดิน ฮะเส้นนำไม่ได้สีแดง สีนี้ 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 มาสิ กับดักกับดักกับดัก กับดัก อ้าวไม่มีกับดักเหรอ อ้าว นึกว่ามีกับดัก คือ ให้เราเดิน หรือรูปนี้เหรอ <laughs> รูปนี้หรือเปล่า นี่ล่ะปริศนาที่เราต้องแก้สินะ เอ้า สอง สาม นี่หรอ เราต้องออกไปนู่น ต้องรอเดินตรงนี้เท่ากับให้มันมา อ๋อ ใช่ โอ้ย นี่คือทางบังคับ เอาละ กลับไม่ได้ วู้ ไม่ทัน เย่
Borintak.
วนี่ตะโก แปลว่าอะไรนะ แล้วนี่คือทางอะไรอ่ะ ย้อนกลับเหรอ เร็วขึ้น อันนี้คือทาง ข้ามได้ เราต้องออกมานี่ครับ ปึ๊บ เริ่มที่สีแดง สีแดงจะมาตรงนี้ งั้นเราเริ่ม ถ้าเราเริ่มไปนี่ เริ่มไปนี่ก่อน หมีจะมา หมีจะต้องไปนู่นป่ะ หมีต้องมานี่ แล้วหมีต้องลงมานี่ใช่ป่ะ เฮ้ย แล้วเราไปไง ตรงนี้เราไปได้ป่ะ อ้า อ๋อ คือหมีสามารถไอ้นี่ได้เลย ถ้าเราไปแดงเราก็ต้องวนกลับมาให้หมีตามใช่ไหม โอ้โห อ๋ออ๋ออ๋อ no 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 ไปตรงนี้โดนหมีตะปบแน่ ถ้าหากว่าตรงกันหมีก็จะมา งั้นเราสร้างระยะห่างเลย นี่ไง แล้วกลับมานี่ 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 มานี่ มานี่ กลับมานี่ งงอะดิ เราสร้างให้ มานี่ก่อน มานี่ อันนี้ไม่ได้ครับ ถ้าไปหมีมาหมีต้องมานี่ หมีจะต้องไปนู่น และหมีต้องลงมานี่ แล้วเราก็หนีได้แล้ว เย่ เย่ โอ้โห อีกสอง เอ่อ อยากรู้ อยากรู้ อันนี้คืออะไรครับ ไม่มีให้เก็บด้วยอ่ะ อ๋อ คือไปไม่ได้จนกว่าหมีจะเดินอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะ ไปไม่ได้ไปแล้วตายแล้วนะ เดินไปก่อน ถ้าไปนี่ปุ๊บหมีมานี่เราไปนี่หมีมานี่ ถ้าไปนี่หมีต้องมานี่แล้วเราไปนู่นเลย ใช่ไหมอันนี้ไม่โดด ล่อมานี่ เออหมีไม่มา เฮ้ย มาไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ต้องหูลงไม่ได้ดิลงก็ตายขึ้นก็ตาย แปลว่าแต่นี้คือเก็บได้แล้วใช่ไหม achievement เฮ้ อ้าว แปลว่าหมีครับอยู่นี้เลยเรามาดับเส้นทางเลยนะ งั้นผมนี่เลย แบบว่าเอ้าไปไม่ได้เอ้าไปไม่ได้ โอ้ยคือไปไม่ได้ถ้าหมีเราไม่ได้โดนหมีก่อนใช่ไหม โอเค อันนี้คือทางปลอดภัย ทางปลอดภัยทางปลอดภัยทางปลอดภัย หนีก่อน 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 วิผมว่า ต้องเรียกหมีกลับมาก่อนครับ โอเค แล้วก็ถึงจะไปได้ เอ้ามันไปทางนั้นไม่ได้อ่ะ เออ เรียกหมีกลับมาก่อน กลับมาหนึ่ง ไปอย่างนี้ ไปไม่ได้อ่ะ เอามามามานี่มานี่ก็นี่ก็ได้ ไปนี่ ไปนี่ ฮือเจผ่านแล้วไปเร็วเร็ว ตามตัวมาเร็ว จ้ะ หอยลา หอยลายนั่นเอง อู้ ลองสำรวจเส้นทาง ได้ปะโอ้คืออย่างนี้มันไม่ได้เลย <laughs> อุ้ยวิ่งมากกลัวมาก หมางเนี่ยเราไปเรียกหมีอยู่แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ อ๋อนี่คือตัดเส้นทางหมีจะไม่รู้ แต่เราไปไม่ได้ใช่ไหม อ๋อไปไม่ได้จนกว่าหมีจะไล่โอเคทางแห่งความกลัว ไป อุ้ย โอ้โห กลับก่อน อย่า อย่า โอเค มีสงบ ไปไม่ได้ เอ่อ ไปไม่ได้ เอ่อ ไปอย่างนี้ เราวนได้ไหม หนึ่งสองสาม ลองดูดิ อู้ ตายอยู่ดีไม่เอา ถ้าเรา เรียกหมีมานี่ได้ป่ะ มันพลาดอีกแค่เดียวแปลว่าต้องล่อหมีมานี่อะดิ ใช่ป่ะ โอเคงั้นมานี่ก่อน เอามานี่ก่อนฮึบ ฮึบ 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 มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว โอเคเรียบร้อยและผมก็ไปนี่ ไปนี่ไปนี่อะไรเนี่ย มาเลย มาเลย มาเลยมาเลย เย้ งมอยู่ตั้งนาน ผมว่าเนี่ย ตอนนั้นผมเดินย้อนกับเนี่ยสัญลักษณ์ตรงเนี้ยผมว่ามันจะต้องมี เหมือนที่ผมเห็นตอนที่อยู่ในถ้ำครับที่มันเป็น สัญลักษณ์ตรงข้างล่างขวามืออะจำได้ไหม จำได้ไหม ไม่รู้ว่ามันต้องกดตามหรือเปล่านะครับแต่เดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนผมขอ มาตรงนี้ก่อนที่เราเดินออกมาแล้วมันมารวมที่ตรงนี้เลยนะครับผม
Ooh.
นี่ สัญลักษณ์ หรือว่าสัญลักษณ์นี้ไปตรงนู้น แต่ก่อนอื่นเลย ผมจำได้ว่า
Putika choini rulai.
ผมจำได้ว่าเรามีของอยู่ครับ ตรงนี้อาจจะต้องวางไว้ที่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ไหม
Ah.
ฮึบ
Mm-hmm.
อ่า จากนั้น ถ้าให้เราเริ่ม เราเริ่มวนตามเข็มนาฬิกาไหมคือถ้าตามเข็มก็ตอนนี้เป็นสามเหลี่ยมกลมอาทิตย์กากบาท แล้วก็ สี่ สามกลมทิศ บาท สี่ สามกลมทิศบาท สี่ สามกลมทิศบาท สี่ สาม สาม กลม ทิศ บาทและ สี่ ใช่ และก็จะได้ตราสัญลักษณ์งูมาตรงหินตรงนี้ครับ นี่ ไม่ธรรมดาเลยจริงๆเชียว
Putika choini rulai.
พุจิกชัยหูลายลูงูนี่ไงแล้ว เรียบร้อย เอ่อให้เราหมุน อันนี้น่าจะเป็นงูกินหางสัญลักษณ์นี้ให้เรา เอ่อหมุนตรงไหนเนี่ย อ๋อหมุนนี่นี่งานน่าจะให้ ให้ตรงนี้มาตรงกับตรงนี้หรือเปล่ายังไงนะ เดี๋ยวนะตรงนี้ครับ หัวงู วิธีการเหรอ หนึ่ง สี่ห้าหกเจ็ดไม่ใช่ รีใหม่รีใหม่รีใหม่ ไม่มีคำใบ้ตรงไหนเลยเหรอ คำใบ้ มีไหม เราจะกบเดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง
อืม
อืม เอ้ยอย่าอย่าอย่าดึงผิดเส้นหรือเปล่าดึงผิดเส้นหรือเปล่า
Scusa, eh.
ดึงผิดเส้นหรือเปล่า
Eh.
เฮ้ย อย่าดึงมั่วเอา
Eh.
โอ้โหเกือบไปแล้ว เกือบดึงมั่วแล้ว
ยอดเยี่ยมเลย
<laughs>
ขอบคุณครับ เอ้า จะบอก โม่อยู่ตั้งนาน เออ ใช่ครับอยู่อยู่ในถ้ำ แล้วแล้วคือผมยังไงกับอันนี้ ยังไม่มีคำใบ้หรอ หรือผมต้องกลับเข้าไป ไม่สิ ไม่มีให้กดแล้วด้วย อืม อ๋อแปลว่าราชากบจะเรียกหมีมาตรงนี้ แปลแต่ว่าเราจะต้อง ทำตรงนี้เสร็จก่อน ใช่ไหม แล้วทำยังไง อืมเอ้ยคลิกได้คลิกได้เชือก
อืม
เอาเชือกมาทำ กับดัก ให้หมีล้ม เหรอ ใช่ไหม ลองสิแล้วเรียกหมีมา
อืมฮ่า
ห้า และเรียกหมีมา อืม ยังไม่ใช่ แล้ววันนี้มันคืออะไร มันไม่มีวิธีการบอกเหรอ อืมยังไงนะเอาไม่หน่อยเดี๋ยว อ่าอ่าอันเดียวอันเดียวอันเดียว อืม อืมอืม อืมยังยัง หรือมันต้องการให้หมุน หนึ่งสองสาม อ้าในที่สุด
โอ้
ใช่ มันคืออย่างนี้ครับโอ้โห
โอ้
อย่าคิด ลึกอย่าคิดลึกมันต้อง จินตนาการแค่นี้จินตนาการตามนี้
โอ้
ตามที่เห็นมันคือตามที่เห็น
Eh.
มาเร็วมาเร็ว
Rabapotoile.
ใช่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  แล้วมีภาพตัวปลอมของเราอยู่
Hmm?
เอาละวางแผนจับหมีกันครับ
Hey.
ว้า
มาแล้วเจ้าหมาง ฮะ ฮึบ โดนซะ และก็ ฮึบ
<laughs>
แย่
Huh? Schleunigi? Huh?
<laughs>
Hmm.
เล่น ได้ดี
Hmm. Fragicolo pena?
Panashwela fodne.
โอ้โอ้โหน้ำลายเต็มคอมาแล้วบ้างงั้นผมขอจบเท่านี้ก่อนเจอกันครับ